ชื่อในในนั้นก็ใช้ชื่อนี่
ชื่อประยูนนะ
ประยูนเลยใช่ไหม
ตอนหลังตอนหลังก็อ๋อเราต้องกดกดไลค์ตอนแรกไม่รู้ว่ากดไลค์
อันนี้อีกสองคณะนะคะคือเหมือนกับไม่ได้มาด้วยกันแต่ว่ามาไล่เลี่ยกัน
มาแล้วสนิทกัน
มาแล้วสนิทกันเหมือนมาเยี่ยมญาตินะคะ หลงหลงมาด้วยกัน
ลงด้วยกันค่ะ
ของเด็กๆในโรงเรียน
อ๋อ
นี่อาจจะต้อง
โรงเรียนวัดจันทร์
ครับ
อาจจะต้องทำป้าย
แม่อะไรนะฮะชื่อว่า
ชื่อเล่นแม่เผือก
แม่เผือก
ไพฑูรย์กลิ่นเกลา
แม่
แม่เผือกไพฑูรย์
แม่เผือกเป็นคนเมืองเพชร นะครับ
แม่ค้าขาย
ส่วนแม่ประยูนเนี่ยเอ่อเป็นเจ้าของลำตัดนะฮะ
คนละคนละ
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ลำตัดแม่ประยูน
มาจากกรุงเทพ
แม่ประยูนมาจากกรุงเทพนะครับแล้วก็คุณพี่อะไรนะฮะ
เล็กครับ
พี่เล็กนะครับ
ดูกันทุกวัน
ครับผม
วันละหลายรอบ
หลายรอบ ดูแล้วมันฮิวใจดีค่ะ
ดีมันฮิวใจนะคะ
ถ้า ถ้าเป็น
บ้านน็อกดาวน์แบบ
ถ้าเป็นรีสอร์ทคงไม่ได้ทำแต่ว่า ถ้าทำก็คือมันก็มีแบบเสียงเรียกร้องที่ เอฟ ซี ที่เขาแบบว่าอายุมาก
อันนี้ออกอันนี้ออกสื่อไหมคะ
อยากมาใช้ชีวิตอะไรนะแต่มันยังไม่เกิดขึ้น
บ้านพี่ตุ๊กเสร็จยังอ่ะ
ฮะ
บ้านพี่ตุ๊กเสร็จยัง
บ้านพี่ตุ๊กยังไม่เสร็จครับ
กะว่าจะมาดูคอนเสิร์ตแล้วนอนบ้านพี่ตุ๊กไง
อ๋อ ถ้ามาดูคอนเสิร์ตแล้วกางเต็นท์นอนที่นี่ก็ได้
เดี๋ยวก็ชวนเวลาจัดคอนเสิร์ต
ถ้าถ้า
เออก็ดีนะทำลานกลางเต็นท์
คอนเสิร์ตข้างหน้าก็เดิน
น่าจะหน้าหนาวพอดีค่ะ
แต่ว่านี่อยู่เมืองเพชรมาปุ๊บเดี๋ยวก็กลับได้แต่ว่าคอนเสิร์ตข้างหน้าจะมา
นี่
สัญญาเป็นสายันนะคะคุณแม่
ใช่ค่ะคิดแบบถ้าพี่ตุ๊ก
อยากมาใช่ไหม
อยากมาจริงๆ
ต้องมาต้องมาสักครั้ง
คิดว่าพี่ตุ๊กทำรีสอร์ทเสร็จแล้วดูคอนเสิร์ตกันแล้วนอน
อ๋อ พี่กำภูทำป้ายได้แล้วนะทำป้ายทางระหว่างสองซอยเนี้ย
ต้องเข้าทางนี้
ใช่ค่ะมันงงสองซอย
มันตันเลยค่ะคุณกำภู
จี พี เอส มันให้เข้าซอยตัน
หมูเจ็ด
ถ้าเนื้อก็จะห้า
จ้ะ
ใช่ปะ ใช่เรารู้อยู่ เอฟ ซี ตัวยง
<laughs>
แม่เอาอีกไหม
มีถุงใส่
ใส่กรอกไหม
มีถุงอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวมี
คุยขึ้น พี่เล็กไปเลยพี่เล็กไปเลยเหรอ
จ้ะ
ค่ะค่ะโอกาสหน้าแวะมาอีกนะ
จ้ะ พอรู้แหล่งแล้วตอนนี้
ค่ะ
หลานๆอะไรน้องฝ้าย
คุณแม่ขออนุญาตถ่ายนะคะคุณแม่จะได้ออก คุณแม่สวยมาก
แม่อายุเท่าไหร่ละ
เจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะเจ็ดสิบห้า
ห้าแล้วแม่อะไรนะฮะ
ชื่อกาญจนาค่ะ
คุณแม่กาญจนาคุณแม่ขึ้นกล้องมากเลยนะคะ
ลูกสาว
ถ่ายสวย
ลูกสาวค่ะ
อยู่ที่แถวแถว
เจริญกรุงอ่ะเจ็ดสิบสองใกล้ๆเอเชียใกล้ๆเอเชียติก
อ๋อย่านนั้นแบบ
เป็นไงคะราคาที่ดินเป็นไงคะ
อุ้ย คือเดินผ่านยังไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ที่ดินแพงมาก
วันนี้ตั้งใจมาเที่ยว
นี่สามสาวเป็นพี่น้องหมดเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ มีลูกเจ็ดคน
โอ้
ยคุณแม่เก่งมาก
ก็เลี้ยงมาลำบากเหมือนกัน
เออ
คุณแม่ทองนาคเป็นไงหกใช่น้อยใช่น้อย
หกคน คุณกำภูเป็นคนที่สาม
ครับ
เอ้ยคนที่สี่
ถึงที่สี่ค่ะ
คนที่สี่
แล้วก็พิชราคนที่ห้า
คุณแม่ไล่
คนที่หก
คุณแม่ไล่หมดเลยอ่ะ
คุณแม่
แล้วถูกด้วยนะ
ดูทุกวัน
เออ
ทำไมแม่น
ทุกวันน้องฝ้ายน้องขุนอะไรเขาก็มาช่วยเก็บพักนี้เห็นเอ่อสุภาพอ่ะกับเขยเล็กก็เก็บมะเขือเก็บ
เออเออใช่ใช่
ทุกวัน
เก็บเก็บเมื่อเช้าเพิ่ง
ที่นี่ก็จะให้เขาทำหน้าที่กันว่าใครทำอะไรอะไร
ยังพูดอยู่เลยถ้า
ดีครับบ๊ายบายแวะมาอีกนะ
ยังบอกวันหลังถ้าคุณคุณกำภูเปิดร้านอาหารต้องมาอุดหนุนล่ะ
ครับผมแต่ก็จะไม่ร้านอาหารที่หรูเลิศนะฮะเป็นบ้านๆ
แบบเดี๋ยวนี้
เอาไว้แค่
เปิดกันอย่างนี้
แค่อยากให้มาแล้วได้มีที่นั่งพักบ้างอะไรบ้าง
คุณกำภูเก่งมากแล้วคุณเจตนีก็เก่งนี่พอลูกกลับมาถึงก็มาเปิด
คุณแม่รู้จักไหมที่เดินอยู่บนถนนนะคะคุณแม่เดี๋ยวนะเสื้อเสื้อขาวๆเดินอยู่บนถนน
ลุงพรหรือเปล่า
เอานะคุณแม่เก่งมากเห็นอยู่ไกล
ๆลุงพรนี่เก่งนะเขาเคยทำก่อสร้างเหรอคะ
ครับเขารับเหมาอยู่แถวเมืองเลยครับ
แล้วพอรวยแล้วเขาก็เลิกอะค่ะ
ครับพอแต่เรื่องจริงก็คือรับเหมาไปก็ขาดทุนไปรับเหมาไปก็เจ๊งกระบงไปก็ก็เลยเห็นท่าไม่ดีฮะ
มานี่ดีกว่า
เริ่ม เป็นหนี้เป็นสินครับก็ก็ก็ต้อง
คุณกำภูก็โชคดีได้พี่น้องเก่งหมด
จริงๆเขาเก่งกันทั้งบ้าน
คุณพิชราก็ทำกับข้าวเก่ง
เขาเรียกว่ามี
ได้
มีของ
เนี่ยจะดูพี่นุพี่ตุ๊กพี่นุอยู่ทางนี้เปล่าคะเห็นเขาเดิน
อยู่นู่น
เห็นต้นสนเยอะ
ๆใช่ค่ะ
บ้านแกอยู่หลังโน้น
แกย้ายไปหลังใหญ่นะคะลุงเดินมาใกล้ๆก่อน
มาลุงพรมาคุณแม่
สวัสดีครับ
ลุงพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้านยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐานอยากอีอ้อหอมกอดอดอ้อน
เติมของจะเติมของโอ้โหขายดีขายดีขายดีดีขายดีดีเอาแหนมว่างเลยอ่ะ
แหนมกำลังจะเติม
อ๋ออันนี้เนี่ยจะเติมใหม่แล้วนะคะทำเพิ่งทำใหม่ๆเลยอ่า อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง แม่จะเอาแหนมเนื้อใส่ตู้เหรอ เออเอาแหนมหมูมาด้วย
เธอควรภูมิใจที่ได้แฟนเป็นอรหันต์ที่บ้าวมหาสิทธาไตบันไดนิพพานย้อนบทเรียนตั้งสิบพรรษาสึกออกมาปรับโตบ่
ไส้อั่วหมดแล้ว
น้อยใจเลย
แหนมหมูห้าเอาไหม เอาพอไหมห้าเป็นแปดเดี๋ยวจบก่อน
ในวิมาน
ไส้อั่วฮะ
ไส้อั่ว
ตอนสิบ
ห้าบาท
ดิบกลาง
มีแต่นางบนจงภาวนา
ดิบกลางสิบ
เคยพาคุณไปเดินห่าง
หัวอะไร
เขายางจงกรมคือพระย่างหอดวันอาทิตย์วันเสาร์กับผ้าห่มขาวเข้าวัดเข้าว่าเหล่ายาเพิ่นกับบ่กินพาเฮาถือศีลกินเจข่อยมาอุกใจเด้ได้แฟนมาหาข่อยมาอุกใจเด้ได้แฟนเป็นมหา คือบ่กลับไปบวชเนี่ยมันแล้วแล้วซะละเฮ้
เชฟโจ้
วันนี้เชฟจะ
อาด
เห็นคุณพ่อเขา
พอใส่ผ้ากันเปี้ยนแล้วมันสินมันออกคือของมันขึ้นหรือมันยังไง
ใช่ เห็นพ่อเขาไอแคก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 แสดงว่าคอแห้งครับ แม่ไอคอแห้งครับ เราก็จะต้องมาสู่ความเป็นแบบ เมนูธรรมชาติดั้งเดิม นั่นก็คือ น้ำมะนาวผสมน้ำผึ้ง แก้ไอเลยอย่างดีเลยนะ อันนี้โบราณโบราณเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดู อันนี้เราเตรียมไว้แล้วน้ำผึ้งน้ำผึ้งแท้นะเนี่ยอันนี้ แล้วแต่หมอที่เฮ็ดตี
ช้อนเดียวพอจ้ะ
แล้วแต่หมอสิเฮ็ดเนาะ
หมอรักษาอาการไอใช่ไหมคะ
อันนี้หมอแก้ไอเลยนะ
แต่จริง ๆ แม่
ชุ่มคอ
แม่แม่ แม่จะเยอะไม่ได้นะพี่โจ ต้องแค่ครึ่งช้อน
อันนี้ของคุณยายทองนาค อันนี้ยายรัชนี
พอพอพอ
ประมาณนี้
โอ้ใครจะกินน้ำตาลปานนั้น
มันน้ำผึ้งเนี่ยมันไม่ใช่น้ำตาลเนี่ยมาบอกน้ำตาลน้ำตาล
ก็นั่นแหละมันคือน้ำตาล
อันนั้นแป้นเลยนะน่ะ พอไหมน้ำมะนาว
ไหน
ของดีเลยแล้ว
คุณลูกค้ายางมาหาเองเลย สงสัยจะอยากชิป อยากจิบจิบ
ของของผู้ใดแน่มันคือสามแก้วสี่แก้ว
สี่แก้วของยายทองนาค กำภู รัชนีพญแหวงส่วนตัว
อืม เฮ้ย ฝนตกตัวนี่ไหม
ฝนตกเลยแซ่บบ่
ผู้รอคำตอบ
น้ำนะ
หมดแซ่บไปแล้วมันมันจางเนาะ
เอามันจางสิ เอาใส่เองครับนั่น เอาบักเน่าใส่อีกบ่
เน่าบ่ใส่แล้วเน่าสม
สมสมสิตาย โอ้ยอยากได้น้ำเพิงเพิ่ม ว่าสั้นเถอะ
ใส่จังน้อยก็ได้
คุณน่ะ ว่าแล้วว่า
ผู้เป็นกินรสเค็มชน
อ๋อ
ต้องรสเค็มจนเลยนะ แต่น้ำผึ้งเดือนห้ามัน มันดีพอกินเถอะ
ใส่เกลือด้วยเหรอ
ว่าแล้วน้ำนี่น่าจะต้องทำไว้ที่ช็อปด้วย น้ำมะนาว น้ำผึ้งมะนาว แก้ชุ่ม แก้อาการ หวัด แหดคอเอาไว้แก้แหดคอเนาะพอนะ เนี่ยกินเข้าไปชุ่มคอเลย น้ำเมนูเนี่ย เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งหายป่วยเลยนะเนี่ย
ปาร์ตี้ส้มตำจ้า โอ้โหดูนี่เส้นส้มตำมะละกอของ บ้านสวนนะกรอบไหมป้าก
รอบ
กรอบไหม
กรอบ
เพราะว่าเขาสับละเอียดนะ
อันนี้ออกรสหวานเหรอตำไทย
อันนี้อันนี้คือตำเผ็ดน้อยค่ะใส่น้ำตาล
ตำเผ็ดน้อยใส่น้ำตาล
ตาลโนดใส่ตาลตะโนดนิดนึงอันนี้ไม่ใส่น้ำตาลเลยป้าป้าเขาไม่กินน้ำตาล
อืม
อืม ไงกรอบไหม
แซ่บ
แซ่บใครตำ
มะละกอเราอร่อย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือพอมีน้ำปลาร้า อะไรก็อร่อย
ไม่ชม
ใช่ไหมพี่จีน แมนบอแม่ครัว
นี่คนตำอยู่นี่โอ้โหสาวชัยภูมิ สูตรชัยภูมิบ่ เคล็ดลับเคล็ดลับ
เรามีแม่ครัวเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยครัวเราอะ
เคล็ดลับทำส้มตำอร่อยเล่าให้ฟังเนี่ย
แม่ครัวกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลายตีนคักว่า
ไอ้
กินหลายตีน
เขามักตีนเขามักตีนไก่นะ เดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยวเคล็ดลับทำส้มตำแบบน้ำแฉะๆอย่างเงี้ยทำยังไงเส้นต้องเป็นยังไง
เส้นต้องสับให้เอ เนอกบัดทีเนี่ย
ให้ให้ละเอียดใช่ไหม
ให้ละเอียดค่ะๆใช่ค่ะไม่ต้องเอาไอ้นั่นขูด
เป็นฝอย
ก็บ้านเฮานะ
จ้ะ
บ้านเฮาเนี่ย
สับแบบบ้านเฮาจ้ะ
เขาจะสับเส้นให้ละเอียดหน่อยนะครับมันจะเข้าน้ำเข้าเนื้อ
คือถ้าเป็นขูดมันจะเป็นเส้นกระด้างไป
ใช่ค่ะไม่เข้าน้ำเข้าเนื้
บางที่เขาก็จะสับเส้นใหญ่ๆแข็งๆ
อืม
มันไม่
แล้วแต่คนชอบค่ะ
อ่าแล้วแล้วน้ำปลาร้าเป็นไงนะ
น้ำปลาร้าอร่อยมาก
อร่อยอร่อยมากนะ
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่
ปรุงอะไรก็ขึ้นหมด
นานเห็นบ่ล่ะ
มันอร่อยเพราะน้ำปลาร้า
แมน แมนพี่น้อง
อันนี้หนูใส่แค่ช้อนเดียว ปรุงขึ้นเลย
ส่วนของเรา
หมายถึงน้ำปลาร้าช้อนโต๊ะช้อนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
ของเรามันเป็นเนื้อปลา
แมน
อันนี้ของอาหนูใส่น้อยนึง
อ๋อ
นี่ของอาเพราะว่าอาบ่กินรสไอ้นั่น บ่กินรสเผ็ดแล้วก็บ่กินเค็ม
อืม
มันจะออกเปรี้ยว ต้องตำแบบสุกเปรี้ยวหวาน
แต่ถ้าตำถ้าตำปู ถ้าตำปู
ถ้าตำปูใส่ปลาร้า เขาก็บ่ต้องใส่ไอ้น้ำปลาร้าหลายเพราะว่ามันปูมันเค็มอยู่แล้วเขาก็เน้นเขาก็เน้นปูแล้วน้ำปลาร้าหยอดนิด
อืม อืม อืม
ชูรสหน่อยถ้าอย่างนั้นก็น้ำตาลหน่อยนึงให้มันหวานกลมกล่อมตัดเค็ม
อืม เอาแล้วทำไมมันน้ำมันแฉะแฉะฉ่ำฉ่ำ
เนี่ย
อ่าน้ำอะไร
มะเขือเทศ
มะเขือเทศจ้ะเพราะว่าหนู
มะเขือเทศอ๋อมะเขือเทศน้อย
ยองหรอกหนูเอาน้ำมานี่ใส่
เขือเทศน้อย
อ
มะเขือเทศน้อยื
มก็เลยฉ่ำๆนะคะอร่อย
จ้ะ
อืม
ค่ะ
อร่อย
อ่าตอนนี้พี่จินกำลังตำเครื่องส้มตำเอาไปฝากคุณแม่ดาวเรืองนะคะ อันนี้เรามีบริการ Delivery กลับบ้านด้วยนะคะ เรามีเส้นแล้วเนาะ
ค่ะ
อันนั้นคือเส้นเราแยกเส้นไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้โขกอะไร
ก็ โขลกพริก
อ๋อโขกพริกไปด้วย
จ้ะ
อ๋อโขกไปให้เรียบร้อยเลยเหรอ
ค่ะ
วะ เดี๋ยวดูวิธีการห่อส้มตำกลับบ้านนะคะ
จะเป็นสูตรไหน
จะเป็นสูตรไหน จะกินได้หรือไม่
ต้องรอลุ้นกัน
<laughs> อืม
เขือเทศไม่สวย
มะเขือเทศไม่ได้ฉีดยา
ใช่มันปลอดสารพิษค่ะ ต้องกินรสเปรี้ยวหน่อย
อ๋อคือปรุงน้ำให้ด้วย
จ้า
ว้า
ปรุงน้ำไปด้วยค่ะ
อืม
ใส่เขียวด้วย
อืมเขาใส่มะเขือเทศเล็กเยอะๆเยอะๆเพราะว่ามันจะได้มีความฉ่ำน้ำ
ใช่ค่ะ มะเขือเหลืองหน่อยโรย
อืม
เสียดายไม่มีผัก
ผักอย่างเนาะ
ผักอย่างน้อไปเนาะเขาเอิญ ก็ต้องเก็บผักชีฝรั่งมาใส่จะได้มันหอม
จะเอาจะเอาผักชีฝรั่งเหรอ ผักชีฝรั่งในป่ากล้วยเราเยอะนะพี่จินต้องเดินไปดู
ค่ะ
เออเพราะว่า
วันวันหลังก่อนค่ะ
เราไม่รู้ไงถ้างั้นเออเอาเราสูตรนี้ใส่ชีหลังด้วยเหรอเออเอออันนี้แปลก
เพื่อความหอม
เออใช่ใช่เห็นบางคนเขาเอาไปโรยมันเขียวๆอะเนาะ
เพื่อความหอม ค่ะเดี๋ยวจะตำสูตรแตงกวาใส่ผักชีฝรั่งให้กินค่ะวันหลังก่อน
โอ้โห เอาละเว้ยเรา <laughs> เรา เรามีมือส้มตำมาอยู่สวน คราวนี้แหละ
เปรี้ยว
ใส่มะนาวเยอะนิดนึงมะนาวเราเยอะ
ค่ะ
สูตรนี้เราจะ แม่ดาวเรืองเขาเป็นคนอ่างทองไงเขาเป็นคนภาคกลางก็จะต้องตัดน้ำตาลโตนดนิดหน่อยครึ่งช้อนพอ
แค่นี้นะคะ จ้ะ อืมตวงลงไปเลยค่ะ
อืมคำว่าช้อนหนึ่งคือทัพพีใช่ไหม
ใช่ค่ะทัพพีหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่ช้อนเล็กนะ
ค่ะ
อ๋อทัพพีหนึ่ง
ทัพพีหนึ่งเดี๋ยวเราชิมรสก่อน
แล้วก็ยั่ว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 
<laughs>
ยั่วยั่วให้น้ำมันเข้ากัน ไม่นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือสูตรกลับบ้านนะคะ พอดีแล้ว
พอดีแล้วใช่ไหมคะ
พอดีเลยใส่น้ำตาลแล้วพอดีเลยเออ
พอดีเลย โอเคเนาะนัว
โอเครสนี้เลย
จ้ารสนี้เลย โอเค
อืม มาค่ะพี่นกอร่อยมาก เดี๋ยวจะเอาไปฝากคุณยาย
เดี๋ยวชิมบ่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวชิตักได้เลย
ตักเลยเนาะ
พี่นกบอกไม่ชิม ตักได้เลย นี่
เขาเชื่อมือ เขาเชื่อมือแม่ครัว
ไปคลุกกัน
อ๋อแต่
ไปถึงก็ไปแค่คลุกใช่ไหม
แยก
จ้ะ
คะ
ไปถึงแค่ไปคลุกค่ะ
แบบแยกเส้น อืม
เรามีน้ำแข็งถังแช่ไปอยู่แล้ว อ่า
เดี๋ยว
ไหนขอโชว์สิขอขอดูยกขึ้นมาเบิ่งอ่า นี่นะคะ เดี๋ยวมองเห็นไหมนี่ค่ะ น้ำก็จะประมาณอย่างนี้นะคะสำหรับหนึ่งครกนะคะ เรียบร้อยค่ะ ส่งมอบของค่ะเขามีรังอยู่ตรงนู้น เอานี่มีขนมจีนน้ำยาไก่ไปด้วยนะคะ น้ำยาตีนไก่
มี
ค่ะ
มีไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
เดี๋ยวเรา
เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อย อันนี้ไปฝากอาจารย์ดาวเรืองนะฮะ คุณแม่ดาวเรือง หรืออาจารย์ดาวเรือง
เรียกเต็มยศเลย เอานามสกุลด้วยไหมคะ มีมีแต่คนอยากเห็น
มีแต่คนอยากเห็นโดมอ่ะ
คือเรตติ้งพ่อจะตกนะคะ ขอเตือนไว้ก่อนนะคะ ถ้าโดมมาค่ะ
พ่อหล่อสู้ พ่อหล่อสู้ไม่ได้
นี่โปะน้ำแข็งไปค่ะ อืม ใส่พริกไปให้แล้วนะคะ
อ้าวฝาไม่มีเหรอเนี่ยโอเค บาย
สวัสดีค่ะ พี่นกสวัสดีค่ะ ขับรถดีๆค่ะ ก็น่าจะเจออยู่เขาย้อยเนี่ยค่ะ เขาย้อยแน่นอน
ถึงแม้ว่าพี่ไม่ได้เป็นซุปเปอร์แมนแต่หากเธอยอมเป็นแฟนพี่ก็จะพาน้องลอยฟ้าได้ จะพาไปชมปุยเมฆล่องตามลมไปถ้าว่างไลน์หาพี่ได้พี่รอยี่สิบสี่ชั่วโมง
น้องจะชวนพี่ไปขี่เรือบินนั่นไงก็จะเฝ้าคอยเอาใจแค่วคล่องว่องไวไม่ให้พี่เบื่ออยากได้อะไรก็มีให้กันเหลือเฟือห หากว่าพี่ไม่เชื่อน้องแนะนำให้ทดลอง
ไปบินกับพี่สักทีแก้วตารับรองว่ากลับมาจะสุขอุราทุกวัน ติดอกติดใจได้เป็นแฟนกันจะคอยรักกันไม่เปลี่ยนแปรผันแน่นอน
ที่นั่งข้างๆของน้องยังว่างเสมอจะเฝ้าดูแลปรนปราถ้าพี่จะยอมนั่งลงข้างๆไม่หลอกไม่ลวงจริงใจทุกระยะทางจะทำให้ทุกทุกอย่างให้พี่นั้นลืมไม่ ลง